สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับ สโมสรเราจะไม่เอาคำว่าทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะครับ
ผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำครับ
รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยครับ รายการเรานั้นจะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง เป็นจิ๊กซอว์เล็กๆ พื้นที่น้อยๆ ตรงนี้ของเราจะร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ก็สามารถติดตามกับเราได้ตามวันและเวลาเดียวกันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ในบรรยากาศของวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยนะครับ จะจัดขึ้นทุกวันที่ 9 ธันวาคมของทุกปี อย่างที่บอกไปว่า UN นั้นก็ได้มีการประกาศเอาไว้นะครับให้ประเทศภาคีทั้ง 191 ประเทศทั่วโลก ได้มีการจัดงานกันในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ของเมืองไทยทุกพื้นที่ทุกจังหวัดจะมีการจัดกิจกรรมด้วย เรียกว่าเป็น 1 จังหวัด 1 กิจกรรมนะครับ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว การที่ประเทศไทยของเรานั้นจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของการทุจริตไปได้ ต้องมีการร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่าย แน่นอนครับ ทั้งทางด้านของภาครัฐ เอกชน แล้วก็รัฐวิสาหกิจด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวอย่างที่เขาได้รับรางวัลมาอย่างมากมาย จะเป็นองค์กรไหนช่วงหน้ามาติดตามกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันในช่วงของสุจริตติดตามครับ
ช่วงสุจริตติดตาม
ขอรับฉัน รับไม่ได้
อร่อยนิมนต์ยิ้มเดลี่ดีทุกวันเลยวันละ10 เวลา
อะไรเข้ามาแล้วเชงเล่เข้ามา วันนี้ขนมปังขายลีจริงๆมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนี่อาหมวยหรือช่วยไปซื้อขนมปังที่โรงงานไว้ขายพรุ่งนี้ให้ทีสิ
ได้เลยค่ะอาป๋า เอาอันไหนดีนะเลือกอันนี้ดีกว่านะแล้วตั้งครึ่งหนึ่งอะกำไรครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็มีเงินเหลือตั้งครึ่งเอาไปซื้อตุ๊กตากันดีกว่าหมวยใหญ่อาป๋าไม่รู้หรอก
ได้แล้วฉัน
ฉันก็ได้แล้วแหละ
วันนี้ขนมปังขายลีจริงๆมีเท่าไหร่ก็ยังขายหมกอยู่ลี
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนี่ผมต้องกินขนมปังแล้วปวดท้องขนาดนี้เลยเหรอหรือว่าอาหมวยซื้อขนมปังหมดอายุมาเนี่ยฮ่าโถไอ
งานนี้หมวยเล็กหมวยใหญ่คงแก้ตัวไม่ออกเลยนะครับ ซื้อขนมปังหมดอายุมาถูกๆ แล้วเอาเงินส่วนต่างไปซื้อตุ๊กตา คอร์รัปชันดีๆนี่เอง เลยทำให้โกเฮงต้องขายของไม่มีคุณภาพโดยไม่รู้เรื่อง แถมยังเสียเงินอีก
หนูขอโทษค่ะ
และนั่นแหละครับคือเรื่องราวดีๆนะครับที่นำมาฝากกันในช่วงสุจริตติดตามนะครับ ส่วนช่วงหน้าสุจริตจับประเด็น เราจะมาร่วมกันพูดคุย แล้วก็จับประเด็นเรื่องราวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมาย มีรางวัลการันตีครับเพราะที่นี่คือเทศบาลเมืองกระบี่นั่นเองครับ เราจะมาร่วมกันพูดคุยกับผู้บริหารนะครับ ว่าเขามีหลักในการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องยังว่า
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ขี้โกง
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ช่วงสุจริตจับประเด็น
กลับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตนะครับ ช่วงนี้สุจริตจับประเด็นเราจะมาร่วมกันพูดคุยกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกหนึ่งที่ครับที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการป้องกัน แล้วก็ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เชื่อไหมคุณผู้ชมครับว่าหน่วยงานนี้ถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญของแต่ละพื้นที่ในประเทศไทย เพราะว่าจะต้องมีการทำงานร่วมกับภาคประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ สมมุติถ้าจุดตรงนี้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการทุจริตขึ้นมา นั่นหมายความว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศนั้นจะมีปัญหาได้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งต้นแบบท้องถิ่นดีๆ ที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านของผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานเทศบาลเมืองกระบี่นะครับ คุณศุภกรศรีจันทร์นะครับอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
แม่ก่อนอื่นบอกได้เลยฮะว่าเป็นอีกหนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบนะครับ และวันนี้ในบรรยากาศของงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลก็ออกบูธด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ถามนิดนึงครับ ถ้าพูดถึงคำว่า โกง คอร์รัปชันทุจริต ในมุมมองของข้าราชการถือว่าเป็นคนที่ต้องรับใช้ประชาชน เป็นคนประสานงานระหว่างรัฐบาลกับประชาชน มองไว้ว่ายังไงบ้างฮะตรงจุดนี้
ในเรื่องของ ทุจริต ถ้าเผื่อว่าในเรื่องของการทุจริตเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราไม่ปฏิบัติตามระเบียบ
ครับ
ตามกฎหมาย นี่ก็คือทุจริตอย่างแน่นอน
อืม
ในเรื่องของการโกงอันนี้ส่วนมากก็จะเป็นภาษาชาวบ้าน
ครับ
แต่ว่าข้าราชการหรือนักการเมืองก็โกงได้นะครับ
อืม
ก็คือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
นะอันนั้นก็คือการโกง
อืม
การเอาของของคนอื่นมาเป็นของตนเองโดยไม่ชอบ
อ่า
นั่นก็คือการโกง
หรือว่าของส่วนรวม
นะ ของส่วนรวม
ดึงมาเป็นของเรา
ใช่นะครับ
ฮะ
การคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็น มันกว้างนะความหมายคอร์รัปชันเนี่ย
อืม
เช่นว่าเราไม่ไปปฏิบัติงานตามเวลาที่เขากำหนดเนี่ยก็คอร์รัปชันแล้วเขาเรียกคอร์รัปชันเวลา
เหมือนกับเข้างานไม่ตรงเวลาใช่ไหมฮะเออ
ครับ ครับ หรือว่าเรา ออกคำสั่งให้ปฏิบัติงาน ล่วงเวลาอย่างเงี้ยทำโออย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำจริงๆ
ครับ อืม อ่า
นะอย่างนี้ก็คอร์รัปชันแล้ว
อืม
นะครับมีประมาณนี้นะครับ
เรียกว่าคอร์รัปชันนี่ก็หลายรูปแบบ
และหลายรูปแบบนะครับ
นะฮะแต่คราวนี้นิดนึงครับแน่นอนว่าเป็นการทำงานกับภาคประชาชนมองว่าในหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองถือว่าเป็นใจหลักสำคัญเลยนะที่จะทำงานกับภาคประชาชนหลักการทำงานของที่เทศบาลเมืองกระบี่คืออะไรฮะ
ในเรื่องของการ ก็เรียกว่าท้องถิ่นนะท้องถิ่นนี้ถือว่าเป็นองค์กรที่อยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุด
ครับ ครับ
และก็ให้บริการสาธารณะก็คือให้บริการตั้งแต่เกิดจนตาย
อ๋อใช่ฮะ
นะนี่ท้องถิ่นจะอยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุดเลยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของ การป้องกันการทุจริตเนี่ยนะครับ หลักความโปร่งใสนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องบอกให้ประชาชนทราบ
อืม อืม
แล้วก็ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย
อืม
ไม่งั้นแล้วก็จะมีปัญหานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ใน สิ่งที่ทาง เทศบาลเมืองกระบี่ได้ปฏิบัติมาตลอดเนี่ยจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทุกโครงการเลยนะ
อ๋อฮะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการเล็กโครงการใหญ่
ครับ
นะโครงการ ก่อสร้างถนนหนทางคูระบายน้ำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ครับ
โครงการเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
โครงการเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนอะไรก็แล้วแต่เรื่องการสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยครับเราจะต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนรู้เห็นทั้งหมดเลยครับ
ครับ ครับ เรียกว่าดึงประชาชนเข้ามา
ครับ
มารับรู้มาเห็น
ครับ ในลำดับแรกเนี่ยใน
ฮะ
การปฏิบัติงานตาม บทบาทหน้าที่ของ เทศบาลหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วๆไปนะครับ เราก็ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายในประการแรกเลยแล้วก็
ครับ
ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการนะครับ
ครับ
ยึดหลักกฎหมายยึดหลักความโปร่งใส ยึดหลักคุณธรรม
อืม
ยึดหลักความ การมีส่วนร่วมแล้วก็ความรับผิดชอบนะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ท้องถิ่นเนี่ยอยู่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนมากแล้วเนี่ย สังคมก็จะ เข้าใจว่าท้องถิ่นเนี่ย โกงกินอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ว่าเทศบาลเมืองกระบี่โดยการนำของท่านนายกกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนเนี่ยนะท่านบอกว่าเรานี่จะต้องเปลี่ยนมุมมองชาวบ้านให้ได้
อืม ครับ
ในการที่สังคมมองหรือชาวบ้านมองหรือใครต่อใครมองว่าท้องถิ่นเนี่ยเป็นตัวการเลยทีเดียวในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
อืม ก็เพราะว่าเรามักจะได้ยินข่าว
ครับ
ฮะ
แต่ว่าของเรานี่เราไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ
มีอะไรที่ให้เราได้พิสูจน์ในสังคมได้เราก็จะพยายามนะอย่างเช่น ในเรื่องของรางวัลต่างๆที่เราได้จาก
ครับ
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยนะครับ
อืม
เรา ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ดีเด่นด้านการป้องกันการทุจริต
เพราะว่านี่หันหลังไปคุณผู้ชมฮะโล่รางวัลเยอะมากนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเท่าที่เรามาในบูธนี้คือโครงการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบ
นะ ครับ ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าก็ต้องมีการส่งเข้าประกวดด้วยไหมฮะส่งเข้าไปคัดเลือก
ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยทาง
ครับ
สำนักงานป้องกัน สำนักงานปปชเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีแจ้งไปยังเทศบาลว่าเราจะเข้าร่วมโครงการไหม
อืม อ๋อครับ
ทีนี้เมื่อมีหนังสือไปปั๊บเนี่ยท่านนายกบอกว่าสมัครเลย
อ่า
เรายินดีมากที่จะให้ ทางปปช นี่มาตรวจสอบเลยนะครับ
แสดงว่าปปชนี่จะยิงเรื่องไปทุก
ครับ
ท้องถิ่นเลย
ทุกท้องถิ่นทุกท้องถิ่นครับ
ฮะ
แล้วแต่ว่าท้องถิ่นไหนจะสมัครหรือไม่สมัคร
ครับ
แต่ว่าเราเป็นนโยบายหลักเลยว่า
อืม
เราสมัครเลยนะครับทีนี้ใน
ครับ
การประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ป้องกันการทุจริตเนี่ยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการป้องกันการทุจริตนะ
อืม
เขาก็มี หลักเกณฑ์อยู่
ครับ
ว่าเขาจะประเมินอะไรบ้าง
ฮะ
นะครับ ประการแรกเนี่ย เขาจะประเมินในเรื่องมิติของ การปลูกจิตสำนึก
ครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกึ่งนโยบายมากึ่งข้อบังคับมาว่าจะผ่านเกณฑ์จะต้องมีกี่เกณฑ์ทั้งหมดมีกี่เกณฑ์นะฮะทั้งหมด
มีทั้งหมด5เกณฑ์ด้วยกัน
5เกณฑ์เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นจิตสำนึกมันคือจุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะ แต่คราวนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันว่า5จุดที่ประสบความสำเร็จในการที่จะใช้เป็นเกณฑ์เนี่ยนะครับก็มีอะไรบ้างถึงจะได้คว้ารางวัลด้านหลังแบบนี้มาเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
งบประมาณทุกปีฝีมือท่านล้วนๆ
โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้VIP ครับ
ค่ะอาหารมาแล้วค่ะ ถนนโรงเรียนสะพานชอบนักไม่ใช่เหรอกินเข้าไปสิกินเข้าไปเนี่ยกินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เฮ้ย เป็นไร
สกปรก
จะขายไหมเนี่ยฮะของเนี่ยจะขายไหม
ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกง
ขี้โกงขี้โกง
ออกไป
ออกไปเลยออกไปเลยไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคมองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ผู้ชมครับต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตนะครับช่วงนี้สุจริตจับประเด็นเรายังคงอยู่ที่บูธของเทศบาลเมืองกระบี่นะครับอีกหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบที่ได้รับรางวัลมากมายแบบนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยค้างกันเอาไว้ว่ากว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ก็คือจะต้องมี5มาตรฐาน ในการที่ปปช.นั้นจะเข้ามาตรวจสอบ มีอะไรบ้างครับ
ก็ มีทั้งหมด หลักเกณฑ์มี5มิติด้วยกันนะครับ ทีนี้ในมิติต่างๆเนี่ยวันนี้ทางเทศบาลเมืองกระบี่ก็ได้นำชุดนิทรรศการต่างๆมานะครับเพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวชมงานได้เห็นนะครับว่าการเป็นเมืองต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริตเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ มิติอันแรกเนี่ยทางปปช.บอกว่าเทศบาลจะต้องมีการปลูกจิตสำนึกประชาชนนะครับว่าเราจะต้อง มีจิตสำนึกในเรื่องของ การป้องกันการทุจริต
ครับ
นะหรือต้องรู้ว่าการทุจริตมันคืออะไร
อืม
เมื่อทุจริตแล้วเนี่ยมันจะมีผลยังไงต่อท้องถิ่น
ครับ
นะต่อสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราจะเริ่มที่เด็กและเยาวชนก่อนนะครับในโรงเรียนต่างๆนี้ท่านนายกเทศมนตรีก็ให้นโยบายว่าเราจะต้องมีการปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กนะแล้วก็มีความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
นะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
นะเรื่องการ ไม่ปฏิบัติในเรื่องของการผิดศีลธรรมอะไรต่างๆ
โอ้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการโตไปไม่โกง
นะครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
หลังจากที่เราได้ ฝึกนักเรียนนะให้มีจิตสำนึกในเรื่องของ
ครับ
ทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆแล้วเนี่ยจากนั้นเราก็ ออกจากโรงเรียนมาสู่ประชาชน
ครับ
และรวมตลอดถึงพนักงาน เทศบาลพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆที่อยู่ในสังกัดเทศบาลนะครับเราก็มีการปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจริยธรรมอันนี้นะครับเพื่อที่จะบูรณาการให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ อ๋อก็เป็นใน ครับ
สำหรับท้องถิ่นเทศบาลเมืองกระบี่
อืม
ในการปลูกจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริตครับ
ครับอันนี้ก็เป็นมิติที่หนึ่งนะฮะคราวนี้มาดูมิติที่เหลือมิติที่สองตรงนี้ เป็นการบริหารราชการเพื่อเป็นการป้องกันการทุจริต
ครับ
เริ่มจะเข้ามาสู่ในองค์กรมากขึ้น
ครับท่านนายกก็ให้ยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับก็คือหลักกฎหมายหรือหลักนิติธรรม
ครับ
หลักคุณธรรมหลักความโปร่งใส
ครับ
นะหลักการมีส่วนร่วมแล้วก็หลักความรับผิดชอบนะครับเราใช้หลักนี้ในการบริหารจัดการท้องถิ่นของเรานะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่น ในการปฏิบัติในเรื่องของ งานบุคลากรหรือว่างานการเงินการคลังการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างเนี่ยต้องยึดหลักกฎหมายโปร่งใสหมดนะอาศัยหลักคุณธรรม
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็ เป็นในเรื่องของการบริหารราชการนะครับ
ครับ มาอีกหนึ่งมิตินะฮะอันนี้เป็นการทำงานเรียกว่าดึงประชาชนเหมือนที่ท่านผอ.บอกตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
ชวนประชาชนเข้ามา
อันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความของการปกครองท้องถิ่นเลยนะ
ฮะ ครับ
ถ้าใครต้องการที่จะมาเป็นผู้นำท้องถิ่นแล้วเรื่องการมีส่วนร่วมต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วเราจะต้องบอกประชาชนว่าเราทำอะไร
อืม ครับ
ก็คือการวางแผนพัฒนาเนี่ยนะครับเราจะต้องเชิญประชาชนเข้ามารับฟังนะเขาเรียกว่าการประชุมประชาคมเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชนเพื่อนำไปวางแผนในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ต่อไปในการจัดสรรงบประมาณซึ่ง เราบอกแล้วว่าเราจะ ในปีหนึ่งเราจะทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับเราก็จะต้องนำโครงการต่างๆที่บรรจุไว้ในแผนไปจัดสรรงบประมาณซึ่งก็มีประชาชนเข้ามารู้เห็นนะครับในการประชุมสภาเทศบาลอะไรก็ตามในการ
ก็จะมีการชี้แจงทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ในการ คณะผู้บริหารนี่ก็จะเสนอเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อสภาเทศบาลทุกปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ สภาเทศบาลเขาจะได้รับทราบนะครับว่า เนี่ย ทางผู้บริหารเนี่ยจะทำโครงการอะไรบ้างในปีนี้
ครับ อ๋อครับ
นะ แล้วก็เป็นงบประมาณเท่าไหร่สภาเห็นชอบก็อนุมัติงบประมาณไป
ครับ
เมื่อ สภาอนุมัติงบประมาณไปแล้วก็ยังตามต่อนะ สภาเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลในการใช้จ่ายเงินของคณะผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่ทางเทศบาลให้มาเป็นคณะกรรมการในการจัดซื้อจัด
ครับ